สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี BITCOIN เช้านี้นั้นเพื่อนมีแรงเทขายต่อเนื่อง drop ลงมาอีกนะครับ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ BITCOIN หลุด สี่หมื่นหนึ่งพัน เหรียญลงมาละ หลังจากที่ BITCOIN ได้ทำการปิดภาพ week ตอนช่วงเช้านะครับ แล้วก็มีสัญญาณแท่งเทียนสีแดงแท่งแรกนะครับ หลังจากที่เป็นแท่งเทียนเขียวติดกันเนี่ยมา แปด สัปดาห์นะครับ น่าจะเป็นชุด wave การ correction หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ข่าวสารที่ผมมองเนี่ยมองว่ามันมีข่าวที่มีผลกระทบจากการเทขาย Ethereum นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันด้วยนะครับ รวมถึงในฝั่งพอร์ต Run Trend Snowball เราที่ดอดาวอยู่เนี่ยเมื่อคืนผมก็นั่งเก็บ position ไปนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าก็นั่งเก็บไปเพิ่มอีก สอง ไม้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆกันด้วย รวมถึงการตั้ง condition นะครับในการที่ปิด position ในการเคลียร์ position ในรอบนี้ หรือว่าจะทำการ run profit ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกัน รายละเอียดเป็นไงรายละเอียดดูในคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้แรงใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยต่อในไลน์เป็นแชท Discord Telegram นะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในชั้นการเทรดนะครับ แบบ Real Time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency และก็ทองคำด้วยนะครับเช้านี้นะเพื่อนในฝั่งของ Fear and Greed Index ก็ยังอยู่ที่โซน หกสิบห้า อยู่เนาะซึ่งเพิ่งมีการอัปเดตไปตอนช่วง เจ็ดโมงนะครับ แต่ตอนนี้ในฝั่ง price ราคายังมีแรงเทขายต่อเนื่องอยู่นะครับ ตอนนี้หลุด สี่หมื่นหนึ่งพัน เหรียญลงมาละ ก็อาจจะมีการอัปเดตอีกทีประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเนี่ยรอดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง แต่ตลาดเนี่ยค่อนข้างแดงเดือดเลยนะเพื่อน ก็ในฝั่งของตัว Crypto Bubble เนี่ย ภาพรวมเอาคอยนะครับก็จากที่ผมดูเนี่ยเฉลี่ยประมาณ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลบลงมานะครับไม่ว่าจะเป็น เอ อาร์ ใน สิบสามเปอร์เซ็นต์ Pepe Shiba นะครับ เอ แวก อะไรพวกนี้ตัวที่เขียวก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ทางนี้ในฝั่งของตัว ซี เอ็ม อี นะครับเพื่อนตัวโพเนี่ยในการปรับหรือว่าคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับในรอบถัดไปเนี่ยอยู่ที่การคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ แปดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การปรับลดด้วยอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตลาดกำลังตีความแบบนี้นะว่าน่าจะมีการลดเกิดขึ้น ซึ่งในฝั่งของเฟดก็ได้มีการพูดนะเพื่อนว่าในปีหน้าจะมีการลดประมาณ สาม ครั้งนะครับแล้วก็อาจจะต้องรอดูอีกประมาณ สี่สิบสี่ วันในรอบถัดไปว่าจะมีเอฟเฟกต์ยังไงนะครับคราวนี้ข่าวสารที่ผมคิดว่าน่าจะมีการ dump ของตัวราคาเกิดขึ้น แล้วก็จิตวิทยาเนี่ยไปในฝั่งของด้านลบก็คือทางฝั่งของการเทขาย Ethereum ที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเช้ามีการ track ว่าตัวเดทเนี้ยมีการเก็บ Ethereum ประมาณปีกว่าๆ แล้วก็เพิ่งจะมาทำการเทขายในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะทำให้จิตวิทยาเนี่ยคนมองว่าเฮ้ยจะจบขาขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในฝั่งกราฟเทคนิคกัน ตอนนี้เนี่ย ถ้าดูจากภาพ week เนี่ยเพื่อนในฝั่ง Bitcoin เพิ่งทำการปิดนะครับ time frame week เมื่อตอนช่วงเช้านะเจ็ดโมงแล้วแล้วก็เป็นแท่งแดงแท่งแรกนะครับท่านเพื่อนลองดูเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นมาเป็นแท่งเขียวเนี่ยติดกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด แท่งได้นะครับแล้วก็ตอนนี้มีการ correction ในแท่งที่เก้านะเพื่อนก็ไม่รู้ว่า correction ตรงนี้จะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดผมดูจากทางฝั่งแท่งเทียนเนี่ยแรงเทขายในแท่งนี้ใน week เนี้ยมันไม่ได้กดแรงลงไปแบบลักษณะของตัว bearish engulfing เกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นจะน่าเป็นห่วงหน่อยแต่นี้มันก็ยังแบบมีไส้แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาคราวนี้ต้องรอดูเพื่อนๆว่าระดับกรอบเนี้ยจะสามารถออกข้างแล้วก็ขึ้นต่อได้ไหม นะครับถ้าเกิดเราไปดูในฝั่งอดีตเนี่ยนะครับในการปรับตัวขึ้นมาระยะ แบบแรงๆไกลๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีแท่ง correction เกิดขึ้นบ้างซึ่งถ้าเกิดแท่ง correction มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่มีสัญญาณพวก bearish engulfing อะไรเงี้ยเป็นการออกข้างแบบ landing เล็กๆอะไรเงี้ยก็มีโอกาสหรือเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นต่อค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเริ่มมีแบบเป็นแท่งเต็มแบบเนี้ย การขึ้นถัดไปเนี่ยมันก็จะเริ่มขึ้นได้ค่อนข้างน้อยละนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับซึ่งถ้าเกิดมันมีแท่งแบบนี้เราอาจจะต้อง warning นะครับแต่ตอนนี้มันเป็นยังเป็นแท่งเล็กๆอยู่อะไรแล้วก็อาจจะมองว่าเป็นฝั่งขาขึ้นได้อยู่นะฮะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของภาพเล็กกันบ้างภาพ day กันบ้างนะครับตอนนี้พอร์ตในฝั่งการ run trend snowball เนี่ยผมตั้ง condition ไว้ว่าถ้าเกิด Bitcoin ยังไม่สามารถดึงกลับขึ้นมายืนแถวโซนทุนเราได้แถวประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะก็อีกประมาณสองวันวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยผมอาจจะต้องทำการลด position หรือว่าทำการเปลี่ยน direction การเทรดหรือว่าทำการโยน position ไปบ้าง นะครับแต่ถ้าเกิดสามารถดึงกลับขึ้นมายืนได้วันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยเราอาจจะ run ต่อนะครับซึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนดูพอร์ตนิดนึงนะเมื่อเช้าผมเติมไป นะครับอีกสองไม้แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยนั่งเติมนะเติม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 นะครับแล้วก็ drop ลงมาต่อนะครับแล้วก็ตอนนี้ดอดาวอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บี ที ซี ที่เป็นตัว พี แอนด์ แอล ที่ยังไม่ได้ถูกเขาเรียกว่า ขายไปหรือว่าปิดไปนะครับยังดอดาวอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าพอร์ตเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับก็เทรดเป็นตัว example ให้กับเพื่อนดูนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งของกราฟเทคนิคกันต่อนะว่ามุมมองเนี่ย เรามองตลาดยังไงนะครับตลาดเนี่ยเรามองกันสองรูปแบบตอนนี้นะครับในฝั่งของ wave ที่มันเกิดขึ้นนะเพื่อนตอนนี้เนี่ย wave แรกลักษณะของรูปแบบแรกนะครับก็คือเรามองว่าถ้าเกิดสามารถกลับขึ้นมายืนได้อีกประมาณวันสองวันเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปแถวโซนบนได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่กลับ แช่อะไรเงี้ยผมอาจจะโยนก่อนแต่ถ้าเกิดสวิงลงมาเร็วๆแล้วก็ดึงกลับขึ้นไม่ได้อันนี้เราอาจจะถือต่อหรือว่าอาจจะวิ่งกรอบใน sideway ตรงนี้เราก็ยังถือต่ออยู่นะครับแต่ต้องดูอีกประมาณสองวันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆในห้อง Signal อีกทีหนึ่งนะครับและเพื่อนที่อยากจะเข้าไปแจมกันในห้อง Signal ก็สามารถเข้าไป Discord ได้นะเพื่อนก็ สามารถกรอก ยู ไอ ดี ของ okx Member ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะสามารถเข้าไปในห้องตัว okx Signal ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีการแปะ pin direction ในการเทรดนะครับทั้งฝั่ง time frame เล็ก time frame ใหญ่เอาคอยต่างๆแล้วแต่ช่วงนะว่าเราเห็นโอกาสในการเทรดใน ตัวเหรียญไหนมากกว่านะครับในช่วงเวลานั้น ตอนนี้ผมก็เปิด position ในฝั่ง Bitcoin เป็นหลักอยู่นะฮะคราวนี้ในฝั่งของตัว OKX File เพื่อนๆสามารถมาดาวน์โหลดไฟล์ในการคำนวณเงินได้เช่นกันในนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์ Google Drive นะครับหน้าตาของไฟล์ก็จะมีทั้ง overall ภาพรวมในการจัดการเงินนะครับรวมถึงในฝั่งของ future ด้วยนะครับตรงนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถมาดูคลิปย้อนหลังนะครับในการอธิบายถึงเรื่องการใช้งานได้นะครับในแต่ละกลยุทธ์ แล้วก็วันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าเป็นคลาสพิเศษแล้วกันสำหรับมือใหม่ ก็สอน สาม เรื่องด้วยกันว่าจะเป็น mindset การคำนวณเงินแล้วก็ technical นะครับในห้อง OKX Member Private หรือว่าจะเป็นห้อง Public นะครับก็สามารถเข้ามาแจมกันใน Discord ได้นะครับตอนนี้เนี่ยในฝั่ง OKX ก็จะมีกิจกรรม OKX Holiday Giveaway นะเพื่อนที่แจก Reward นะครับรวมๆประมาณ สี่แสน กว่าเหรียญนะเพื่อนๆสามารถมากดร่วมกิจกรรมกันได้ แล้วก็ตอนนี้มีในฝั่งของ Bitcoin Ethereum นะครับที่เป็นการสุ่มแจกนะครับรวมถึงในฝั่งของ Supercar ด้วยที่ Unlock แล้วนะ Unlock แล้วนะครับ สองแสน เหรียญนะครับแล้วก็ในฝั่ง ยู เอส ดี ที ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้า ยู เอส ดี ที หนึ่ง ยู เอส ดี ที ที่มีการแจกกันอยู่ละนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถมาทำการเทรดก่อนให้ครบ สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดี ที ก็จะรับกล่องสุ่ม หนึ่ง อัน แล้วก็ไปสุ่มรับของด้านบนได้เลย ถ้าเกิดใครได้ของรางวัลใหญ่ก็พิมพ์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันทั้ง User เก่าแล้วก็ User ใหม่นะครับอ่ะคราวนี้ในฝั่งของ Bitcoin เคสถัดไปเนี่ยเพื่อนที่เรามองเนี่ยผมมองในฝั่ง wave แบบนี้นะ อันนี้คือรูปแบบ wave นะ แล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นรูปแบบของแนวรับแนวต้านแนวนอน ซึ่งผมมองว่า แนวรับสำคัญเนี่ยตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับแถวมัน สี่หมื่นเนี่ยไม่ควรหลุดนะครับถ้าเรายังจะทำการเทรดในฝั่งของ ขาขาขาขึ้นอยู่แล้วก็คาดหวังว่าจะปรับตัวขึ้นไปในในฝั่งของ supply zone ด้านบนนะครับที่เป็นแนวต้านด้านบนนะก็เดี๋ยวต้องรอดูกัน ซึ่งแนวต้านด้านบนเนี่ยก็อยู่แถวประมาณ สี่หมื่นแปดพัน แล้วก็ target ในฝั่งของ wave ที่ผมมองว่าน่าจะขึ้นไปได้ ตรงนี้ก็อยู่แถวประมาณ ห้าหมื่น ก็ใกล้ๆกันนะครับรวมถึงด้านล่างเนี่ยที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าแนวรับ internal แล้วกันนะครับของการปรับตัวในรอบนี้ก็จะมีตามกล่องแดงตรงนี้เลยที่ไม่ควรหลุดนะครับเราหาจังหวะเล่นได้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยกล่องด้านล่างเนี่ยผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยละนะครับในการที่จะ drop ลงไป นะฮะอ่ะคราวนี้ เรามาดูกันในฝั่งของ เอส เอ็ม ซี กันบ้าง บางคนเทรด เอส เอ็ม ซี นะแล้วก็ค่อนข้างคิดตอนนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดเราจะดูให้มันเกิด high เนี่ยเราจะต้องรอมัน drop ลงมาแถวประมาณ ศูนย์จุดสามแปดสอง ก่อนนะครับแถวประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน แต่ตอนนี้ยังลงมาไม่ถึงนะแล้วก็ บี โอ เอส ที่มันเกิดขึ้นเบรกขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ low เนี่ยอยู่แถวประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ด้านล่างนะครับก็โครงสร้างยังเป็นประมาณนี้อยู่เนาะในฝั่ง เอส เอ็ม ซี นะครับตัว high ก็ยังไม่ได้มีการขยับ แล้วก็ทำให้ในฝั่งของแนวรับ Fibo เนี่ยมันขยับอะไรก็ยังมองแนวเดิมนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของ Trend Line กันบ้าง Trend Line เนี่ย หลังจากที่มีการปรับตัว break trend line ภาพใหญ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะก็จะกลายมาเป็นแนวรับ trend line ละนะครับถ้าจะปรับตัว drop ลงมาก็อยู่แถวประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน อาจจะมีโอกาสได้เห็นเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแต่ส่วนตัวตอนนี้เนี่ยก็คิดว่า สี่หมื่น น่าจะไม่หลุดนะเพื่อนถ้าเกิดหลุดเนี่ยอาจจะต้องปรับกลยุทธ์กันใหม่หรือว่าถ้าเกิดแช่แถวโซนเนี้ยที่เมื่อกี้ผมบอกไป time frame day เนี่ยอีกประมาณสองแท่งก็จะต้องรอดูกันละว่าจะลด position แต่ถ้าเกิดดึงกลับขึ้นมายืนได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ก็ run ต่อขึ้นไป target บนเลย นะครับอันนี้คือแผนของเรานะตอนนี้นะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตลาดภาพรวมกันซึ่งอาจจะยังไม่เปิดนั้นเพื่อนดาวโจนส์ก็ปิดไปวันศุกร์ยังบวกอยู่แล้วก็ทำ all time high ไปแล้ว นะครับเมื่อวันอาทิตย์ผมไปงานสัมมนาของทาง Trader เค พี มาเขาบอกว่าในฝั่งของพวกหุ้น tech ต่างๆเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนั้นเพื่อนแล้วก็เทรนด์ของปีหน้าเนี่ยที่ควรจะต้องเอ่อเขาเรียกว่ามอนิเตอร์เนี่ยก็คือพวกพลังงานสะอาดพวกรถ อี วี อะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ยอดขายพุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ะในฝั่งของ NASDAQ ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาเหมือนกันนะครับน้ำมัน เป็น gap ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆที่ผมบอกเพื่อนว่าแถวจุดเนี้ยน่ารับในฝั่งดัชนีนะครับเพราะว่าใกล้เขาเรียกว่าแนว base แล้วกันแนวรับที่ไม่ควรหลุดนะครับในฝั่งของดอลลาร์นะครับดอลลาร์มีแรงเทขายต่อเนื่อง drop ลงมาอีกนะครับทะลุลงมาละซึ่งตรงนี้มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นเนาะแต่อาจจะต้องรอดูว่าสามารถกลับขึ้นมายืนได้ไหมถ้ากลับขึ้นมายืนไม่ได้มีโอกาสที่จะ drop ลงไปแถวโซนด้านล่างเลยแถวประมาณเก้าสิบเก้านะครับในฝั่งทองคำ ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะเพื่อนเปิดตลาดมาละนะครับก็ เปิดตัวมาเป็นแบบเขียวๆนิดนึงเขียวๆนิดนึงเนาะหลังจากที่มีแรงเทขายเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์นะครับส่วนตัวเนี่ยผมบอกว่าทองคำเนี่ยอาจจะรอ landing ลงมาใกล้ๆแนวรับตรงนี้แถวมันหนึ่งเก้าแปดสี่อาจจะหาจังหวะในการสวิตช์ไปเล่นฝั่งขา long อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันผมก็มีการอัปเดต action การเทรดนะครับสำหรับทองคำนะครับใน Discord เหมือนกันเพื่อนๆสามารถเข้ามาแจมกันได้ในห้อง XM Signal นะครับก็จะมีทั้งน้องตังแล้วก็น้องที่ชื่อว่าลงทุนวันศุกร์นะครับตอนนี้ก็มีการอัปเดต action การเทรดกันอยู่นะครับสามารถเข้ามาแจมได้นะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาแจมก็กรอก XM Member XM ยู ไอ ดี ในห้องนี้ได้เลยนะครับอ่ะสำหรับเพื่อนที่ยังไม่มี account ในการเทรดทองคำเนาะสำหรับ XM ก็สามารถ register ผ่านลิงก์ลงทุนได้นะครับแล้วก็มีโบนัสการซื้อขายให้กับเพื่อน สามสิบ เหรียญสำหรับ new user เลยนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อในฝั่งของตลาดนั้นเพื่อนตอนนี้เริ่มมีการดีดกลับขึ้นมาเนาะในฝั่ง บี ซี เนี่ยถ้าเกิดเราดูจากตัว wave ย่อยนะครับในภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะฮะเมื่อกี้ผมทำการตี เอส เอ็ม ซี ในภาพหนึ่งชั่วโมงไว้เนาะก็มี high เกิดขึ้นใช่ไหมก่อนหน้าเนี่ยแล้วก็มีการ drop ลงมาเกิน ศูนย์จุดสามแปดสอง แน่นอนนะครับในฝั่งของตัว internal ที่เป็นแนวรับเนี่ยก็จะมีแถวประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่หลุดลงมาละนะครับแล้วก็จะมีแถวๆโซนนี้ สี่หมื่นแปดพัน ที่ไม่ควรหลุดนั้นเพื่อนถ้าสามารถดึงกลับขึ้นไม่ได้ risk reward ตรงนี้ค่อนข้างสวยเลยเพื่อนลองพิจารณาในการเทรดกันดูแล้วกันเนาะก็จะมี target ก็จะเป็น high เก่าของเขาเลยถ้าเกิดสามารถวิ่งกลับขึ้นไม่ได้ก็ ที พี ด้านบนใช่ไหมแล้วก็ถ้าหลุดตรงนี้ก็ stop loss ไปนะครับอันนี้เป็นภาพเล็กนะของ Bitcoin นะครับคราวนี้ในภาพย่อยนะครับของแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมีเหรียญมีมที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะฉะนั้นเพื่อนแล้วก็บางเหรียญมีแรงเทขายเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วบางคนกังวลว่าเฮ้ยผมจะติดดอยหรือเปล่านะครับอาจจะต้องวางเงื่อนไขในการเทรดกันให้ดีนะครับบางตัวหลุดเทรนมาแล้วเราอาจจะต้องขายไปบ้างนะครับอย่างตอนนี้ whale ที่มีการขาย Ethereum ออกมาเนี่ยถ้าเกิด ผมเป็น whale นะถ้าเกิดผมเป็น whale นะอาจจะจริงๆไม่ได้เป็น whale นะ <laughs> ก็ถ้าเป็น whale เนี่ยอาจจะดูว่าเฮ้ย Ethereum มันมีการวิ่งอยู่ในกรอบ นะครับซึ่งกรอบเนี้ยเป็นกรอบที่มีนัยค่อนข้างสำคัญนะเพื่อนแล้วก็มันเหมือนเป็นแนวต้านเก่าแนวรับเก่าที่หลุดลงมานะซึ่งแถวโซนเนี้ยถ้าเขามีการเก็บสะสมของแต่ละล่างอาจจะพันห้า พันหนึ่งอะไรเงี้ยด้านล่างหรือว่าแถวประมาณ หลักประมาณเก้าร้อยอะไรเงี้ยผมอาจจะหาจังหวะขายตามโซนแนวต้านพวกนี้นะครับในฝั่ง Ethereum เนาะซึ่งก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ว่าทำไมทางฝั่ง whale ได้มีการเทขายมาบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูมันขึ้นมาติดต้านละแล้วก็ Ethereum ก็จะมีเรามีการ short แล้วก็เป็นตัวที่เราโฟกัสอยู่ในฝั่งขา short ด้วยเพราะว่ามันวิ่งเป็นกรอบ sideway มาค่อนข้างนานนะครับถ้าเกิดเราเทรดแบบใช้ grid เนี่ยก็จะมี performance ค่อนข้างดีในฝั่ง Ethereum นะแต่ถ้าเกิดเทรดเป็นเทรนเนี่ยมันอาจจะ run ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ นะครับอ่ะมาดูตัวอื่นกันบ้างนะครับกาลาเห็นไหมกาลาก็ขึ้นไปจุดที่เรามองว่าจุดนี้น่าสนใจในการที่จะ S นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้เปิด position นะยังไม่เปิด position นะครับเดี๋ยวรอดูแนวโน้มของ Bitcoin อีกประมาณวัน สอง วันก่อนว่าเราจะ switch direction การเทรดหรือเปล่านะครับแต่ตัวที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยที่เราเห็นเมื่อวันศุกร์เมื่อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือในฝั่งของ ดับเบิลยู แอล ดี นะครับปรับตัวเบรกขึ้นมาละตอนแรกว่าจะโฟกัสในฝั่งขา S ใช่ไหมถ้าเกิดเขามีทางการทำ divergence แถวโซนแนวต้านนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ทำนะมันเบรกทะลุขึ้นมาเลยก็เลยไม่ทำอะไรนะครับยังไม่ได้ทำการเปิด position อะไรในฝั่ง ดับเบิลยู แอล ดี นะครับแล้วตัวที่เราควรจะต้องมอนิเตอร์ ในการที่จะเทรดฝั่งขา long เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เบรกมาก่อนแล้วแล้วก็มีการย่อเกิดขึ้นอย่างเช่นพวก Big Time อะไรพวกนี้ถ้า drop ลงมาใกล้ๆโซนแนวรับที่น่าสนใจเนี่ยเราอาจจะหาจังหวะในการเปิด position ได้เหมือนกันนะแล้วก็ในฝั่ง Doge ในฝั่งของชิบะอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นตัวเก่าๆที่เรามอนิเตอร์อยู่ในการเปิดฝั่งขาขึ้นนะครับรวมถึงในฝั่ง Sand ด้วยนะครับเพื่อนก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำการอัปเดต action การเทรดให้กับเพื่อนเรื่อยๆนะครับใน Discord ส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตภาพรวมของ Bitcoin นะครับในภาพ week ที่ปิดไปตอนช่วงเช้านะครับก็มีแท่งแดงเกิดขึ้นเป็นแท่งแรกนะเพื่อนหลังจากที่เขียวติดกันมาแปดสัปดาห์ติดๆเลยนะครับรวมถึงอัปเดตมุมมองการเทรดด้วยนะครับแล้วก็พอร์ต run trend snowball ของเราที่ดอดาวอยู่นะตอนนี้ดอดาวประมาณ สองแสน กว่าบาท สามแสน นะครับที่เป็นพอร์ตตัวอย่างก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนดูด้วยซึ่งเราวางเงื่อนไข condition ไว้ละว่าเราจะทำการปิดเมื่อไหร่หรือว่า run trend ต่อยังไงนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจมใน Discord ได้นะครับและใครที่ยังใช้งาน okx ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองดูด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ